คุยกับคนสำคัญวันละครั้งวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้พูดออกตัวกับคนทั่วไป มาตั้งแต่คลิปแรกและ ทุกคลิปว่า คลิปชุดนี้ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันพูดคุยกันเป็นการภายใน เฉพาะกับ คนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวัน ซึ่งหมายถึง คนเพียงสามกลุ่มเท่านั้น กลุ่มที่หนึ่งผู้มีส่วน ร่วมก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันนี้มาด้วยกัน คือ ลูกหลานเหลนทุกเจเนเรชั่น ของปู่โปรย่านาดี และศิษยานุศิษย์ของผู้ก่อตั้งเองที่ผู้ก่อตั้ง เชิญให้ มาร่วมเป็นกรรมการก่อตั้ง กลุ่มที่สอง ได้แก่ สัมพันธชนคนเคยรักเคยผูกพันกันมา คือ ญาติมิตรศิษยานุศิษย์ทั้งปวงของผู้ก่อตั้งเอง และกลุ่มที่สาม คนดีมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติทั่วไป ที่เลื่อมใสเข้าใจศรัทธา ในปณิธานการคืนแผ่นดินให้ป่า แล้วให้ป่ากับคนอยู่ปนกันไป ของผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน จนเต็มใจยินดี ที่จะ ให้ ตามที่ผู้ก่อตั้งขอไว้แบบง่ายๆซึ่งใครๆก็ให้ได้สองข้อที่ขอกัน ข้อหนึ่ง ขอให้ร่วมกุศลคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่งบาท ร่วมได้ทุกวันก็เป็นคนสำคัญวันละบาท ร่วมได้ทัน วันเดือนปีที่เรากำลังบุกเบิกกันอยู่นี้ ก็เป็นคนสำคัญ สามพัน คนแรก ข้อสอง ขอให้มาร่วมสบตาดวงตะวันด้วยกันอย่างน้อย สักปีละ หนึ่งครั้ง แบบ ฟรีสไตล์ ต่างคนต่าง มาเที่ยวแล้วถือโอกาส ได้เจอกัน ไม่มีค่าใช้จ่าย ให้ถือว่าวันนั้นมูลนิธิสื่อตะวันงดรับบริจาค จึงมีเฉพาะ ค่ากินค่าเที่ยวส่วนตัว หรือส่วนครอบครัว ของตัวเอง นี่คือคนสำคัญสามกลุ่ม ที่ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน กำลังพูดด้วยในคลิปชุดนี้ ส่วนผู้ที่ยังไม่ใช่ ยิ่ง มี ใจ คิดอกุศล มีวาจาหยาบคาย อันนั้น ขอร้องกันละว่า อย่าเพิ่งมาตามต่อแยรังแกกันเลย ถึงผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันจะไม่เคยให้ราคา แต่ว่ามันน่ารำคาญเต็มที ส่วนคนดีมีปัญญา ที่ สนใจจริงๆ อยากจะฟังเพื่อจะได้รู้ว่า กำลังพูดอะไรกันอยู่ อย่างนี้ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน ย่อมขอบคุณท่านที่สนใจอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นยังตั้งตารอคอยท่าน หวังว่าสักวันเมื่อท่าน ได้ฟังไป จนเข้าใจชัดเจน เห็นความเป็นจริง ตรงกันกับที่ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน เห็น ก็จะ มีความเลื่อมใสเข้าใจศรัทธา มา ร่วมเป็น คนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันด้วยกัน เพื่อที่จะได้ พูดคุยกัน ฟังกันพูดกัน แบบที่มีส่วนร่วมหรือเห็นว่ามันเป็นเรื่องของตัวเองกันจริงๆต่อไป นี่ คือ เรื่องที่ได้ พูดออกตัวเอาไว้ ทุกคลิปที่ผ่านมา ถึงคลิปนี้ก็ขึ้นคลิปที่เจ็ดแล้ว จะขอ พูดเรื่อง สรรพนาม ที่ ใช้พูดกัน เพราะหกคลิปที่ผ่านมานั้น ขณะพูดไป ถ้าใจคิดถึง หลานอา คำว่าอา หรือคำว่าครูก็จะมาบ้าง เพราะหลานทั้งสองของอาก็ เป็นลูกศิษย์ด้วย ถ้าอยู่ในหมู่ เพื่อนของเขาด้วยกัน ก็จะคิดถึงคำว่า ครู แต่ถ้าอยู่กันเป็นส่วนตัว ก็คิดถึงคำว่าอา ส่วนศิษยานุศิษย์ทั้งปวงนั้น เคยใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าครู มาแต่แรกจนตลอดชีวิต ส่วนญาติมิตร อันนี้ มี มากมายหลายคำ ส่วน คนดีมีปัญญาทั่วไปอันนี้ซึ่งยังมีไม่กี่คนนั้น ก็จะคิดถึงคำว่าผม หรือถ้า กับ ผู้มีอายุก็กระผม นี่ก็เลย ทำให้การใช้สรรพนามนั้นมันติดขัด ก็เลี่ยงไปใช้คำว่าผู้ก่อตั้ง มา ทั้งหกคลิป แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่เป็นกันเอง คลิปนี้ก็เลยมาขอตกลงกันใหม่ ว่า ขออนุญาตใช้คำว่าครู ซึ่งมัน ชินปากที่สุดของ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสุตวัน คือมันใช้ได้ทั้ง หลานอา หรือแม้แต่หลานปู่ซึ่งเป็นลูกของหลานอา กับศิษยานุศิษย์ทั้งปวง ซึ่งยังเป็นคนส่วนใหญ่ของ คนสำคัญของมูลนิธิสุตวันอยู่แล้ว ส่วนญาติมิตรนั้นก็ ให้ถือว่าเหมือนกับ นั่งฟังร่วมกันกับลูกหลาน ก็เลยใช้คำว่าครูด้วยกัน ทีนี้คนสำคัญ ที่มาจากคนดีคนมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติ ทั่วไปหรือทั่วทั้งโลกนั้น ตอนนี้ก็ยังมีไม่กี่คน แล้ว มองไปข้างหน้าก็เห็นอยู่ว่า คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรุ่นลูกรุ่นหลาน จับ ให้เป็น ลูกศิษย์คนหนึ่งของผู้ก่อตั้งมูลนิธิสุตวันก็ คงจะพออย่างได้ ส่วนที่เป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันหรือเป็นรุ่นพี่ อันนี้ก็คงจะมีแต่ไม่มากแน่ๆ ยิ่งเป็นคนรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย อันนี้คงจะพูดได้ว่านับวันก็จะ หาได้ยาก เพราะผู้ก่อตั้งมูลนิธิสุตวันมาถึงวันนี้ก็อายุ ตั้งหกสิบปีไปแล้วเป็นคนแก่แล้ว ก็เลยเป็นนั้นว่า ขอใช้สรรพนามสำหรับคลิปชุดนี้ว่าครู เรื่อยไป จนกว่า จะพูด ด้วยไม่ไหว ยกภาระให้ ประธานกรรมการมูลนิธิสุตวันคนใหม่ ได้ทำหน้าที่ต่อไป ทีนี้เมื่อ ได้สรรพนามแล้วก็ กลับเข้าเรื่องของเรา แต่ ก็เป็นนั้นว่า เวลามันก็ใกล้จะหมดอีกเหมือนกันเพราะตั้งใจจะพูด อย่าง นานที่สุดในแต่ละคลิปนั้น ให้ไม่เกินสิบห้านาที นี่ก็สิบนาทีไปแล้ว ก็เลย เอาเรื่อง ที่เป็น ปณิธาน การคืนแผ่นดินให้ป่าแล้วให้ป่ากับคนอยู่ปนกันไป นั้นไว้ ไปพูดคลิป ต่อไปก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ มันก็ยังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็ได้พูด คู่กันมา เกือบจะทุกคลิปว่า สิ่งสำคัญที่เกิด จากวันวางไว้นั้นมันมีสองสิ่งก็คือมูลนิธิสื่อตะวัน กับ หนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิต เรื่องมูลนิธิสื่อตะวันนั้นอันนี้ จะเล็งไปที่ หลานอาหลานปู่และศิษยานุศิษย์ทั้งปวงก็ได้ ญาติมิตรก็รวมด้วยนั้น ส่วนคนสำคัญท่านอื่นๆก็ขออนุญาตรวมกันไปว่า แม้ครูจะรู้อยู่ว่าทุกคนก็อยู่ในอาการที่รอดูโลก รอดูผู้คนบนโลกว่าเขาจะมาร่วมด้วยช่วยกันแค่ไหน ถ้ายังไม่มาส่วนใหญ่ก็จะ นิ่ง อยู่ก่อน มันก็เลยกลายเป็น เมินเฉยเฉยเมยไป กระทั่งถึงเฉยชาก็มีเหมือนกัน ครูเข้าใจดี และไม่ได้มีความ คิดไม่ดีกับ ลูกหลานลูกศิษย์ญาติมิตรแม้แต่น้อยจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ดูกัน ดูให้ชัดๆทำไมถึงไม่ได้ รู้สึกไม่ดี เอาละอาจจะมีน้อยใจบ้างเป็นธรรมดาของปุถุชน บางทีก็เผลอน้อยใจไปก็มี แต่พอ กลับมาดูดีๆแล้วเพราะครูศึกษาคำสอนของพระเจ้าครู ถือเรื่องอิทัปปัจจยตา ครูเดินทางแรมรอนไปมาทั่วแผ่นดินไทย พูดคุยกับคนมาเป็น หลายพัน เข้าหาเข้าเจอก็นับหมื่นนั้น ครูก็รู้เลยว่าเออสิ่งที่เรากำลังพูดกำลังชวนคนอยู่นี่ คนแทบจะทั้งหมดในสังคม ด้วยความเคารพแม้แต่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็ ไม่เข้าใจหรือหันหลังให้ ก็เลยเห็นอิทัปปัจจยตาของทั้งแผ่นดินว่า ทั้งที่เรื่องนี้มันจำเป็นสำคัญที่สุดดีที่สุดแม้แต่กับตัวของแต่ละคนบนโลกนั่นเอง แต่ผู้คนแทบจะทั้งหมดบนโลกก็ยังหันหลังให้อยู่ ดังนั้นครูก็เลยเห็นอิทัปปัจจยตาตรงนั้น พอมาถึง หลานอาหลานปู่ศิษยานุศิษย์ญาติมิตรทั้งปวงก็เป็นแบบเดียวกันก็เลยเข้าใจ ก็ อ่ะรอก็รอได้ อย่างน้อยๆถึงวันที่ครูตาย ครูเชื่อว่าทุกคนก็จะตื่นขึ้นมา ตระหนักในเรื่องนี้เองก็เลยยังทำใจได้ ทีนี้เรื่องที่สองที่ขออันนี้แหละเพราะว่ามันเป็นเจตนา และมันจะเป็นกุญแจไข จิตใจของพวกเราด้วยก็คือหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิต ครูตั้งใจที่จะเขียนให้ดีที่สุด แล้วยึดเอา พระบาลีในพระไตรปิฎกมา เป็นหลัก ตรวจทานความคิดของหลวงพ่อ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโต ที่เขียนพุทธธรรมเอาไว้โดยเฉพาะของหลวงปู่พุทธทาส บุคคลสำคัญของโลกที่ท่านเขียนธรรมโคตเอาไว้ คือครูระวังว่า สิ่งที่ครูเขียนนั้นจะต้องไม่ให้ไปขัดกับ แนวคิดของปราชญ์ที่ครูเชื่อถือท่าน นี่ดังนั้นก็หวังว่า ลูกหลานลูกศิษย์ญาติมิตรจะเอาหนังสือเล่มนี้มาอ่าน แล้วจะได้ทบทวนดูว่าเราได้เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆหรือจริงๆเข้าใจธรรมชาติของชีวิตตัวเองและของโลก จริงๆหรือไม่ เพื่อให้มันทัน ก่อนถึงวันที่พวกเราจะ ตาย จากกันหรือล่วงลับดับไป สิ้นชีวิตตัวเองซึ่ง ก่อนจะตายเราควรจะรู้จักชีวิตของตัวเองให้มันถึงที่สุดมันจึงจะได้ ไม่เสียชาติเกิดจริงไหมครับ